สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาทำ skill quest ของ Acolyte กันนะครับนักบวช ชื่อสกิล Holy Light ครับ เรียกลำแสงศักดิ์สิทธิ์มาขับไล่ความชั่วร้ายนะครับ โอเคครับก่อนอื่นเราก็จะต้องมาที่ map ใน map นะฮะดูที่ที่ map มุมขวานี่ฮะจะอยู่ขวาบนครับเป็นโบสถ์ครับ เข้าไปเลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้ว ให้ทำการเลี้ยวขวาที่ห้องแรกเลยครับ คุณจะเจอกับแม่ชีคริฟ Acolyte นะครับ
อาพี่น้องทั้งหลาย ท่านต้องการพลังเพิ่มเติมที่จะนำไปช่วยเหลือผู้ตกยากได้หรือไม่ ข้าจะช่วยพวกท่านเอง
ข้อแรกก่อนนะครับดูว่าเขาต้องการอะไรมั่งเกี่ยวกับความสามารถ
เราสามารถพัฒนาความสามารถด้วยตัวเราเอง และสามารถเรียนรู้ทักษะพิเศษจากเหล่านักบวชอาวุโส พลังของลิไลจะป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 ะ
ท่านจะต้องมีนะครับ Opal หนึ่งชิ้น Crystal Blue หนึ่งชิ้นและ Rosary หนึ่งชิ้นครับ และท่านต้องมี job level สามสิบขึ้นไป โอเคครับผมสามสิบมาแมทแมทเลยฮะหมัดหมาดครับ เราจะไปหาส่วนผสม ที่ว่ากันนะครับ ก่อนอื่นผม จะไปซื้อ Rosary ก่อน เขามีขายอยู่ที่แม่ชีคนนี้นะครับ ซื้อครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เซนีนะครับเตรียมเงินไว้ด้วยนะครับ ผัวเรียบร้อยไปหนึ่งชิ้นแล้วครับเหลือ Crystal Blue Crystal Blue นี่ รู้สึกว่าผมจะเคยได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวผม เราจะ มันจะ drop จากเอ่อ Amber Knight นะฮะหอย แล้วก็พวกสัตว์ที่อยู่ในเกาะ หัวกะโหลกนะครับ มีอีกที่วิธีหนึ่งนะฮะถ้าเกิด เราไม่อยากจะไปหา หาไอเทมต่างๆเหล่านั้นให้เข้าไปใน Edem Teleport Official นี่นะฮะ เข้าไปเลยครับ แล้วมาที่คนแคะนี่นะฮะที่คนแคะที่ใส่หมวกเนี่ยนะฮะ Catalog Magician เนี่ยฮะ Universal Catalog Silver ชิ้นละ สองร้อย เซนีนะครับ สั่งซื้อเลยครับ ชิ้นเดียว จบ โอเคครับ แล้วเราก็ออกไปข้างนอก เราจะหาร้านที่มีขายนะครับ โอปอกับ Crystal Blue เดี๋ยวหาที่เหมาะๆก่อนนะครับ Crystal Blue เนี่ยผมมีแล้วนี่ ใช่แล้วผม drop ได้มาจาก Amber Knight นะฮะ ทีนี้ผมก็เหลือ Opal กดเลยครับ ไม่มีครับ ไม่มีใครเอามาขายครับ สองร้อยเซนีปิ๋วไปเลยนะครับ เราจะต้องไปล่าเอาเองครับ จากซอมบี้นะครับ ในถ้ำพายอน โหเสียของนะครับ ยังใช้ได้อีกแปดครั้ง เวลาเราจะหาของนะครับ เราจะสมมติว่าเราจะหาเกฟเนี่ยก็ต้องพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ แต่นี่ยังง่ายไปหน่อย เดี๋ยวเอาที่มีสองคำนะ อ่า อย่าง Rosary นี่นะ R O S A R Y นี่นะครับ โอ้โห ขายเท่ากับ ขายเท่ากับในโบสถ์เลยนะฮะ หมื่นห้า แล้วเราสมมุติว่าเราอันนี้เป็นราคาถูกนะ ถ้าสมมุติเขาเป็นเขาขายอยู่ หมื่นสี่พัน ละกัน ผม double click ไปครับ มันจะขึ้นมาที่ map นะ ว่าร้านอยู่ตรงไหนครับ นี่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เฮ้ย Blue Gem และของสายนี้ ดูในแผนที่นะครับ จะมีจุดสีขาว และพอเดินมาใกล้ๆเนี่ย ชื่อร้านก็จะเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเราจะหาอย่างอื่นล่ะ เช่น อืม อย่าง อย่างนี้นะครับ Banana Juice นะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ปึ๊บเนี่ยมี สองพัน กับ ห้าพัน สองพัน ปุ๊บเห็นไหมครับร้านนี้ เอ้ย ห้าพัน นี่ร้านนี้นะ ห้าพัน แต่ถ้าเกิดเป็น สองพัน นี่ double click ตรงนี้ปุ๊บ แล้วเข้าไปดูในแผนที่นะครับ อ๋อ อยู่นี่ครับ น้ำกล้วย สองพัน แต่ทำไมโลยของที่เราต้องการมันไม่มี โอ้ พระเจ้า ต้องไปหาดอกจากซอมบี้นะครับ วาร์ปไปเลยครับ ผม save ไว้ที่พายอนอยู่แล้วนะครับ คนเยอะมากๆนะ กว่าจะตีได้นี่โห ผมว่า ลำบากมากเลยในการ ถ้าไม่มีคนเอามาขายนี่ สาหัสสากรรจ์ครับ หรือไม่เราก็ต้องมาเก็บเลเวลที่นี่ตั้งแต่แรกนะ เนี่ยซอมบี้นะครับ ไม่มีครับ ไม่ไหวแล้ว ผมว่าผมตั้งร้านรับซื้อเลยดีกว่าครับ เอาล่ะครับ มีคนมาขายเรานะครับ เรียบร้อยครับ ผมจะไปทำเควสสกิลเลยนะครับ <laughs> ต้องไปที่พอนเทล่านะครับ ผม save ไว้ที่นู่นแล้ว เดี๋ยวใช้ เอ๊ะผมรับแพงไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เฮ้ย เขาไม่ยืนทำอะไรกันเนี่ย ครับผม เรามี Rosary หนึ่งชิ้นแล้วนะครับ Opal อัญมณีสีรุ้งหนึ่งชิ้น และ Crystal Blue หนึ่งชิ้น และเราก็จะทำ quest Holy Light กันครับ รับพลัง Holy Light
ท่านผู้เปี่ยมด้วยศรัทธา ท่านสามารถใช้พลัง Holy Light ได้แล้ว
เฮ้ย อะไรกดแล้วของหายไปเลยเหรอ
เพียว
โอ้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ของหายไปแล้ว Rosary ก็ไปแล้ว ของหายหมดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราได้มาก็คือสกิล Holy Light ครับ เอาละ เดี๋ยวเราจะไปลองสกิลนี้กันดู ลอง map ใกล้ๆเนี่ยแหละครับ อ่า Crystal Blue ที่ผม drop ได้มาผม drop ได้มาจากตัว Amber Knight นะฮะ ซึ่งอยู่ทาง map ซ้ายด้านซ้ายนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองยิง Holy Light ใส่ Amber Knight กันดูเลยดีกว่า ส่วนมากอะที่เกาะหัวกะโหลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวาดอนปูคูเกร่ที่ตัวดำๆนี่ชอบมา loot ของมารีน่าแมงกะพรุนคอโทนัสหอยอะไรพวกเนี้ย drop หมดเลยนะฮะ เอาไล่ช้าไปอีก นี่แน่ สิบห้า โอ้ยตีแรงกว่าเยอะ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ คือผมมี INT น้อยครับ ผมไม่มี INT เลยครับ เดี๋ยวผมกะว่าพอจะไปเปลี่ยนอาชีพแล้วผมค่อยไป re status นะ ค่อยใส่ INT ตอนนี้ผมเก็บเลเวลเอง ผมก็เลยจัดนี่ฮะ Strength AGI Dex ไว้ก่อน โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Okay. Okay. Yeah.